สวัสดีครับท่านผู้ชมวันพระวันนี้ของคนไทยนะครับ ที่บ้านกุดลม หมู่ที่ 3นะฮะ ตำบลหนองนาแซงอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมินะครับ ฝั่งด้านนี้ก็ลำห้วยน้ำก็ลดแล้วครับหลังจากที่เขาทำนาปังฮะฝั่งนั้นนี้ก็เช่นกัน ชาวบ้านที่ไปวัดมาแล้วก็กลับมาสวัสดีครับพ่อครับ
ครับ
เรียบร้อยแล้วครับพ่อ
ครับส่งยาย
ครับส่งยายมาวัด บรรยากาศที่นี่เช้าตรู่ยังหนาวเหมือนเดิมนะครับผม สะพานนี้จะเชื่อมระหว่างหมู่ 9และ หมู่ 3นะครับที่ผม เริ่มเปิดหัวคลิปนะนั่นคือหมู่ 9ครับผม ขออนุญาต ซูมไปด้านนู้นครับผมนั่นคือหมู่ที่ 9บ้านกุดลมตำบลหนองนาแซงอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมินะครับ ปึ๊บ พอข้ามสะพานมานะฮะบริเวณนี้ก็จะขึ้นเป็นหมู่ที่ 3นะครับผม วัดศรีอุดม ตั้งอยู่ที่หมู่ที่ 3บ้านกุดลมตำบลหนองแซงอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิครับ ด้านนี้ก็จะเป็นถนนล้อมรอบนะฮะ ฝั่งนี้ก็ถนนล้อมรอบเหมือนกันครับผมสวัสดีครับแม่ครับเอ้า แม่เดินมาจากท้ายบ้านหมู่ 10เหรอ ไกลนะแม่นะ
บ้านพุ่นละ
ฮะ
เดินมาจากบ้านพุ่นละ
โอ้ไกลนะแม่
ไกลแล้ว
โอ้โห
โอ้ตายางมาเอา
เดินออกกำลังกายนะแม่เนาะ
จ้า
สาธุสาธุครับแม่ครับวันนี้ได้อะไรมาวัดครับแม่
จ้า จ้า
ได้อะไรมาวัดวันนี้ หลายอย่างวันนี้
โอ้หน่อไม้
ฮะ มีข้าวมีขนมยาปลาปิ้งอะไรก็ว่าไปครับผมครับเราก็จะผ่าน
เออ หลามาเลย
ซุ้มประตูวัดนะครับฝั่งด้านนี้จะเป็นทางทิศตะวันตกครับผม ผมจะพา ลองชมบรรยากาศด้านนอกก่อนนะฮะก่อนที่เราจะเข้าไปในศาลาการประเรียนครับผม ก็จะมีนะฮะชาวบ้านหลังจากที่เข้าไปในศาลาการประเรียนก็ออกมาเรียบร้อยครับผมศาลาการประเรียนนะครับ วัดศรีอุดมบ้านกุลมตำบลหนองแซงเมืองจังหวัดชัยภูมิครับผม ฝั่งด้านนี้จะมีใครมาอีก ผมกำลังโฟกัสไป รู้สึกเขาจะ กำลังจะอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรหลังจากที่ออกมาจากศาลาการประเรียนนะครับ สาธุสาธุกับท่านด้วย ฝั่งด้านนู้นครับพี่น้องก็จะเป็นประตูด้านนะฮะ ด้านทิศใต้นะครับของวัด ครับ เสียงนกร้องนะฮะประกอบกับบรรยากาศยามเช้าสวัสดีครับผมสวัสดีครับพี่
จ้าสวัสดี
เสร็จแล้วเหรอฮะ ครับผมเราเข้าไปชมบรรยากาศด้านในของศาลา ทักทายพี่นีนะครับสวัสดีครับพี่นีครับผมไม่ออกครับ ไม่ออกอีกท่านหนึ่งครับสวัสดีครับท่านครับ <laughs> ตามบรรยากาศภายในศาลาไปเรื่อยนะครับเช้าอยู่กับพี่น้องครับผมอีกอย่างหนาวหนาวนะฮะหนาว มุมนี้นะจะเป็นมุมโฟกัสที่ดีที่สุดนะครับผม จะเห็นจุดบริเวณ ด้านซ้ายด้านขวาที่ชัดเจนที่สุดนะฮะ รับชมบรรยากาศ ประมาณนี้ก่อนนะครับผม วันนี้เวลา 6:56 น.ครับ อากาศหนาวด้วยชาวบ้านก็อาจจะ ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับผม แม่ท่านนั้นนะที่ผมซูมไปเมื่อกี้นะฮะท่านเดินมาจากหมู่ที่10ไกลมากนะฮะน่าจะประมาณ3 กิโลเดินมา ออกกำลังกายมาด้วยครับผม ด้านนอกนะฮะก็จะมีชาวบ้านนะครับ เริ่มเข้ามา ผมซูมที่ประตูด้านซ้ายนะฮะ ของกล้องนะครับ ด้านนี้ก็มีชาวบ้านเข้ามาอีก ประตูด้านขวานะฮะ ชาวบ้านก็เข้ามานะครับ บ้านกุดละลมนะฮะมีทั้งหมด3หมู่นะฮะหมู่3หมู่9และหมู่10นะครับก็จะใช้วัด ศรีอุดมที่นี่แหละฮะ เวลา เข้ามาทำบุญ ส่วนใหญ่ก็จะมาที่นี่กันนะครับ ละแวกนี้จะเป็นบ้าน หลายๆบ้านนะฮะเป็นบ้านหนองว่าบ้านหนองงง นะครับแล้วก็บ้าน ทาง หนองคล้าพวกนั้นก็นะครับ ไม่ค่อยได้ มีกิจกรรมเท่าไหร่นักครับผม นอกจากประมาณช่วงสายๆประมาณ โมงกว่าๆเกือบ8 โมงนะฮะก็ถึงจะมีกิจกรรม แบบนี้นะฮะวัดศรีอุดมนี่ถือว่ากิจกรรมในช่วงเช้านะครับที่วัดนี่ จะเยอะที่สุดครับผมจำนวนของชาวบ้านที่เข้ามาใน ศาลาประมาณนี้ครับผม ที่ผมบอกได้ก็เพราะว่าผมไปมา หลาย วัดและประมาณนี้ครับผม ชาวบ้านก็ เข้ามาอีกครับผม ตามบรรยากาศเรื่อยๆนะครับ
โอ้นึกว่าพี่บ่มี เดี๋ยวไปเห็นเด้อ
วันนี้นะฮะก็จะมีเณรนะครับ เณรน้อยนะครับช่วยจัดสัมภาระ โต๊ะอาหารด้วยครับผม มีทั้งหมดอยู่2รูปครับผมเณร ผมขออนุญาตเลื่อนกล้องมานิดนึงนะครับ ปกติจะไม่มีเณรมาช่วยนะฮะ วันนี้ ถือว่า ดีเหมือนกันนะครับผมที่มาช่วยชาวบ้านจัดโต๊ะอาหาร เดือนมกราปี 2568 นะครับ อากาศ รู้สึกจะหนาวเป็นพิเศษครับผม ตั้งแต่เดือนธันวาแล้วนะครับ โฟกัสไปที่ประตูนะครับก็ชาวบ้านก็เข้ามาอีกครับผม จำนวนพระและเณรตอนนี้นะฮะน่าจะประมาณ20กว่า รูปครับผม ฝั่งด้านนี้นะฮะชาวบ้านก็เข้ามาอีกครับผม สาธุสาธุกับทุกท่านด้วยนะครับที่ เข้ามาในศาลาเพื่อมา ทำบุญในเช้าวันนี้ครับผม มุมนู้นนะฮะ โฟกัสไปมุมนู้นก็เณรนะครับเริ่ม เดินเข้ามาในศาลาครับผม พระและเณรนะครับได้เริ่ม ประจำ ตำแหน่งแล้วครับตอนนี้ ตามบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ ผมว่าจะ หาจังหวะนะครับเมื่อพระเณรนะฮะนั่งเรียบร้อยจะลองไปนับดูว่าพระและเณรสวัสดีครับหลวงพ่อประสานหนาวครับ <laughs> เสื้อ3ตัวครับผม หาโอกาสนะเมื่อพระและเณรนะฮะเข้าไปนั่งประจำตำแหน่งนะครับจะลองนับดูว่าพระและเณรที่วัดศรีอุดมบ้านกุลมจะมีกี่รูปกันครับผม เมื่อกี้ผม บอกไว้ประมาณ20กว่านะฮะ20กว่าหรือ30เดี๋ยวเราต้องตามกันอีกทีหนึ่งนะครับ ด้านซ้ายด้านนี้นะฮะประตูฝั่งนี้ก็ชาวบ้านก็ เดินเข้ามาอีกหนึ่งท่านครับผม ผมชอบใจนะครับคนไทย เวลาเข้าวัดนะฮะ ก่อนที่ท่านจะ ประเคนท่านยกมือใส่ศีรษะเนี่ย ประเคนขอคำอธิษฐานนู่นนี่นั่นอะไรก็ว่าไป ศาสนาอื่นนี่เราไม่เคยเห็นเลยนะครับนอกจากศาสนาพุทธของเรา ชาวบ้านก็เข้ามาอีกครับ หิ้วตะกร้ากันมาเลยครับผม นี่นะฮะเนี่ยผมชอบใจปึ๊บ ซูมไปเลยนะฮะ ประเพณีของคนไทย <laughs> ผมขออนุญาตพาดูมุมนี้ครับพี่น้องครับผม เณรนะฮะเณรนั่งจัดแถวดีๆ ผมจะโยกกล้องนะครับ พระสองรูปนะฮะเราจะลองนับ ประชากรพระและเณรที่นี่ครับ เข้าสู่มุมนี้หน่อย ซูมกลับครับผม กล้องเดินทางครับ กำลังหามุมว่าจะนับยังไงดีมีเสาบัง ลองประมาณดูนะฮะ ด้านหลังนะครับเดี๋ยวผมซูมนะฮะ ท่านผู้ชมช่วยดูก็ได้ ว่ามีกี่รูปกัน ด้านหลังก่อนนะฮะ ผมโฟกัสเน้นด้านหลัง ผมจะนับในใจนะฮะ เน้นด้านหลังนะประมาณ12รูปครับผม ด้านหน้ามั่งจะเป็นพระนะฮะซูมนะครับ ด้านหน้าประมาณ10ซูมดูหน่อยครับผม ประมาณนี้ครับผม20กว่ารูปครับพระและเณร ผมไม่แน่ใจว่าวันนี้ท่านเจ้าวาดจะ อยู่หรือเปล่าครับผม ตามบรรยากาศเรื่อยๆก่อนนะครับ ทีนี้ครับวันนี้ท่านเจ้าวาดอยู่ไหมครับ
ไม่อยู่ค่ะไป 7 ตะวันเมื่อวานนี้ค่ะ
อ๋อ
จะกลับพรุ่งนี้แหละ
กลับพรุ่งนี้ใช่ไหมครับ
จะกลับวันนี้แหละ
อ๋อครับผม ขยันจังเลยไม่ออกสองท่านนี้
สาม
ของท่านนี้ไงฮะแต่ท่านนู้นก็ รู้อยู่สามครับวันนี้ไม่ออกสาม สาธุสาธุด้วยครับแม่ ตามบรรยากาศไปเรื่อยสักหน่อยนะครับ มองดูแล้วนะครับชาวบ้านนะครับจะ ประมาณขนาดนี้ครับผม นี่ด้านหลังสุด ผมจะขออนุญาตนะฮะปิดคลิป จากลาท่านผู้ชมนะครับวันพระที่ 21 มกราคม พุทธศักราช 2568 ไว้ที่บ้านกุดลม หมู่ที่ 3 ตำบลหนองแซง อำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณครับสำหรับการรับชมสวัสดีครับ